ไหม นี่คุณวัดได้นะครับนี่นะครับ กราฟมันลดลงนะครับ พอ overload มันจะโหลดลงนะครับตัวนี้ไฟ 220 นะครับอุณหภูมิก็จะบอกนะครับ ก็การชาร์จเนี่ย ถ้าเราชาร์จอ่ะ สวัสดีครับก็มาวันนี้ก็จะมา present product ตัวใหม่นะครับซึ่งผมพัฒนาขึ้นนะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด 12 โวลต์ ความจุที่ 10.2 แอมป์นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่พัฒนาโดยคนไทยหรือว่าผมนะครับ พัฒนาขึ้นเพื่อ ใช้กับอุปกรณ์ของ FrankTech นะครับแต่ที่จริงก็จะเสนอให้คนทั่วไปด้วยอุปกรณ์สามารถเอาไปใช้ในอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้นะครับตัวนี้ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมันมีข้อดียังไงนะครับเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถ มีพลังงานจำเพาะ ได้สูงนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพดีกว่าแบตเตอรี่กรด ซึ่งแบตเตอรี่กรดน้ำหนักมันจะมากกว่านะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะมากกว่านะครับตัวนี้น้ำหนักก็ประมาณ1กิโลนะครับ1กิโลแต่นี้500กรัมนะครับหรือว่า 0.5 กิโลกรัมน้ำหนักมันจะลดลงไปเยอะเลยนะครับตัวนี้และก้อนขนาดเล็กกว่าความหนาเล็กกว่านะครับอันนี้คือแบตเตอรี่12โวลต์นะครับ12โวลต์ขนาด9แอมป์ความจุ9แอมป์แต่ตัวนี้ขนาด12โวลต์ความจุ 10.2 แอมป์แต่มีขนาดเล็กกว่าเบากว่าครึ่งหนึ่งและอายุการใช้งาน ตัวนี้แบตเตอรี่ FrankTech Li12V10A นะครับตัวนี้จะอยู่ได้นานกว่า 2-3 เท่านะครับสมมุติว่าถ้าใช้เป็นปีปีนี้จะอยู่ได้1ปีปีนี้จะอยู่ได้สูงสุด3ปีนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมที่เอาไว้ใช้สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันมีความเฉพาะสูงด้านพลังงานนะครับตัวนี้ มันถึงมีข้อแตกต่างของกับแบตเตอรี่ตะกั่วนะครับตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วนะครับแบตเตอรี่ตะกั่วกรด และมันไม่จำเป็นต้องดูแลบำรุงรักษาเยอะแบตเตอรี่ตะกั่วกรดต้องเติมน้ำกลั่นใช่ไหมครับแต่แบตเตอรี่แบบนี้ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นอะไรไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะครับ สามารถชาร์จไฟไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ โอเคก็มาใส่ให้ท่านดูว่าได้พัฒนาแบตเตอรี่ขึ้นเพราะ ผมขาดอุปกรณ์ ขาดแบตเตอรี่ในการพัฒนาเทคโนโลยีของ FrankTech ก็เลยพัฒนาแบตเตอรี่ขึ้นมาเองนะครับแต่แบตเตอรี่ของผมจะมีหลายรุ่นนะครับอันนี้คือรุ่นแรกนะครับชื่อว่า FrankTech Li Li มันคือลิเธียมนะครับ 12 แล้วก็แบตเตอรี่ FrankTech นะครับแบตเตอรี่ลิเธียม FrankTech กับแบตเตอรี่ตะกั่ว ทั่วไปนะครับมันจะมีข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับคือแบตเตอรี่ตัวนี้ผมพัฒนาให้มันสามารถเวลาชาร์จเนี่ยถ้าปริมาณไฟมันเยอะเกินสูงกว่า 19 โวลต์นะครับมันจะตัดโดยเองโดยอัตโนมัติคือมันจะไม่สามารถชาร์จได้เมื่อไฟสูงเกินซึ่งในระบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในแบตเตอรี่ลิเธียม FrankTech เนี่ยก็ ผมออกแบบมาให้มันสามารถตัดไฟเองโดยอัตโนมัติเมื่อไฟเกินนะครับเพราะถ้าไฟเกินเนี่ยมันจะทำให้แบตเตอรี่ร้อนและเสื่อมไวนะครับผมก็เลยออกแบบ ให้วงจรมันสามารถตัดไฟเองโดยอัตโนมัตินะครับตรงนี้มันจะแตกต่างจากแบตเตอรี่ตะกั่วนะครับถ้าตัวเนี้ย ไฟชาร์จไฟไปเกินใช่ไหมครับยังไงมันก็ชาร์จได้แต่แบตเตอรี่จะร้อนและมันจะเสื่อมไวนะครับก็คือเสื่อมไวกว่าอายุที่ตั้งไว้1ปีใช่ไหมครับแต่อันเนี้ย ถ้าไฟมันเกินมันจะตัดเองอัตโนมัติโดยไม่ชาร์จเลยรอไฟปริมาณไฟมาอยู่ที่11 12 13 14 15เนี่ยมันจะชาร์จเข้านะครับโดยมันตัวเนี้ยมันจะคิดได้ระดับหนึ่งนะครับ โอเคเป็นแบตเตอรี่รุ่นแรกของ FrankTech นะครับ
ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมของ FrankTech นะครับ FrankTech Li 1210เนี่ยจะแถมอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จนะครับถ้าชาร์จคุณสามารถเสียบชาร์จนะครับตรงนี้อะแดปเตอร์เสียบชาร์จไว้นะครับนี่ตัวนี้นะครับเสียบชาร์จไว้คุณสามารถเสียบชาร์จได้เลยเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานครับลิเธียมFrankTech นะครับ ปริมาณไฟก็มันจะอยู่ที่12โวลต์นะครับแล้วก็ขนาดความจุ 10.2 โวลต์นะครับคุณมาวัดได้เลยนะครับตรงนี้ วัดได้ เนี่ยนะครับ12โวลต์นะครับเห็นไหม นี่คุณวัดได้นะครับ 2.5 โวลต์นะครับ โอเค แบตเตอรี่ลิเธียม FrankTech นะครับ เรามาดูการใช้งานนะครับผมจะใช้กับกล่อง Power Box FrankTech นะครับแบตเตอรี่ FrankTech ก็จะใช้กับกล่อง Power Box FrankTech นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับตรงนี้ 5 โวลต์นะครับตรงนี้ 12 โวลต์ถ้าผมเปิดมาปุ๊บ นะครับเปิดมาปุ๊บคุณมาดูได้นะครับว่าไฟตรงนี้มี 12 โวลต์นะครับเห็นไหมข้อต่อเนี่ยต่อเข้ามาตรงนี้ไฟตรงนี้มี 12 โวลต์นะครับ พอมี 12 โวลต์ใช่ไหมครับผมจะเปิดไฟปุ๊บ นี่ แบตเตอรี่ตรงนี้ชาร์จนะครับชาร์จ ตรงนี้ไฟสว่างนะครับไฟสว่าง คุณสามารถเช็คดูพลังงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับว่าตอนนี้ไฟมันเหลือเท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ก็ ผ่านกล่องนะครับ ปุ๊บมันบอกว่า 11.3 นะครับ 11.3 11.4 นะครับตัวนี้ ถ้าผมเปิดไฟ 220 โวลต์ นะครับแล้วเปิดพัดลม นะครับ เนี่ยเปิดพัดลม ไฟมันก็จะลดลงนะครับกราฟมันก็จะลดลงนะครับตัวนี้คุณสามารถดูได้ นี่นะครับ เนี่ย ถ้าสมมติว่าผมปิด พัดลม กราฟมันก็จะขึ้นเห็นไหม นะครับ ไม่ใช้กับแบตเตอรี่ FrankTech นะครับแบตเตอรี่ FrankTech สมมุติว่าผมถอดตัวไฟ 12 โวลต์ออก นี่ผมถอดออกนะครับผมถอดออก ไฟมันก็จะขึ้นนะครับตัวนี้แต่มันก็ชาร์จ USB 5 โวลต์ได้นะครับตัวนี้ ถ้าผมเปิดพัดลมนะครับเปิดพัดลมปุ๊บ ลดลงไหม นี่นะครับ กราฟมันลดลงนะครับ พอ overload มันจะโหลดลงนะครับตัวนี้ ไฟ 220 นะครับอุณหภูมิก็จะบอกว่า 80 องศาตรงนี้นะครับ โอเคก็สาธิตให้ท่านดูว่าอุปกรณ์ที่ใช้ เป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงนี่นะครับ พัดลม ต่อกับ แบตเตอรี่ลิเธียม FrankTech นะครับ Li1210A นะครับโอเคก็ชาร์จดูประสิทธิภาพเท่านี้นะครับ FrankTech Li12V10A นะครับสามารถชาร์จกับพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับจุดนี้จะเป็นจุดปล่อยพลังงานนะครับตัวนี้สายเส้นนี้จะเป็นปล่อยพลังงานเส้นนี้จะเป็นตัวรับพลังงานนะครับชาร์จถ้าคุณชาร์จนะครับคุณชาร์จคุณสามารถต่อมานะครับใส่ เสียบปุ๊บ ชาร์จเนี่ย นี่นะครับ ก็การชาร์จเนี่ย ถ้าเราชาร์จเรามาดูนะครับตอนนี้ไฟเป็น12นะครับถ้าคุณถอดสายปุ๊บ ไม่มีนะครับถ้าคุณต่อสาย ปุ๊บ เห็นไหม12นะครับ12 โวลต์ถ้าต่อมาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็คุณสามารถชาร์จ ดูพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับตัวนี้ นี่